ป้าไม่ได้อยู่รับ
โอ้โหมันต้องใกล้เลยแม่มึง
โอ้ยมันสี
พี่นอนอยู่
คุณมา
เออเรื่องไหม
ป้องบอกว่าเสร็จแล้วขึ้นได้เลย
ไม่ดำเลยอ่ะ มันดำเลยอ่ะ
cover เพลงมันเลยฟูมา
น้องเมื่อกี้ซูมอยู่
ไปลูก
ได้แล้วลูกเราไปแล้ว
ยังไม่ว่างลูกพี่ขับเลย
มาถ่ายอะไร
มาเลยเดี๋ยวเพลงนี้เลยให้กำลังใจพี่น้องประชาชนกันหน่อย
ให้ยืดตัวหน่อย
ยังไงวะ
ไหนกล้องไหนกล้อง
ย่อตัวหน่อยนะ น้องย่อตัวหน่อย
ตรงไหนอ่ะ
ต้องยืนเหมือนกับพี่อะไรนะ เมื่อวานพี่อะไรละ
เคยฟังไหนวะ
จำไม่ค่อยได้
กล้องจะใคร
ต้องยืนทางขาไว้พี่อะไรแล้ววะ
เนี่ย